โอเคครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Cookie Run Kingdom นะ ก็จะมาสุ่มตัวละครหาคุกกี้อัลมอนด์กันนะครับ ก็จะมีเพชร สามพัน กับอันนี้นะครับ สิบ อันนะครับ โอเค เรามาเริ่มสุ่มกันเลย ขอสุ่มอันนี้ก่อนนะครับ โอ้ จะได้ของดีไหมเนี่ย โอ้ ไม่ ขอได้เศษอย่างน้อยเศษก็ยังดีครับ ตอนนี้ไม่ได้เลยนะ โอ้ โอ้ ได้ตัวละครมาหนึ่งตัว มีแล้ว <laughs> โอเค ต่อไปเราก็จะมาสุ่มอันนี้กันเลยนะครับ เป็นสุ่มหน้าตู้นะครับ เป็นคุกกี้อัลมอนด์นะครับ ไปเลย เฮ้ย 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 ได้ไหมนะ ได้ไหม ได้ไหม ขอให้ได้ ขอให้โดน โอ้ โอเค โอ้ ได้เศษมา สามอันแล้วนะครับ นี่จะได้ไหม ขอให้ได้ ขอให้ได้
이쪽으로 모시겠습니다.
เฮ้ย
이건
อ้าว
제가 드리는 잔입니다.
ไม่ได้คุกกี้รสอัลมอนด์นะครับ ได้ตัวนี้แทน ไม่เป็นไร มีอีกตัวไหม ไม่มีแล้วนะครับ โอ้ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ไม่มีแล้วนะ ไม่ได้นะครับใน อี พี แรก อาจจะมี อี พี ต่อๆไปนะครับ โอเคครับ อ่า งั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย